คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะปู่
ได้รางวัลที่หนึ่ง12 ล้านบ่สมุทรสาครคนของมึงอะหัวแดง
เพิ่นคือ
สวัสดีค่ะ
โทรมาเองเนี่ยล่ะกูไม่ได้ไปถามมาบอกถือนี่ล่ะ
ดีใจนำเพิ่นค่ะ ดีใจนำเพิ่นได้ทั้งรางวัลนั่นใกล้เคียง760แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ตาม
760ก็ได้ค่ะ
วันที่
เพิ่นดวงเพิ่นค่ะ
64นะคะอยู่ที่
แต่ว่าดวงดีตัวเขาเจ้าได้รางวัลไงแม่เฮาบ่ได้แม่
ค่ะบ่เป็นหยังว่าแต่เพิ่นนั่นเป็นสะพานบุญค่ะ
ดีใจนำเด้อ
เฮาก็
ดีใจน้ำผู้เพิ่นได้ละ12 ล้าน
ค่ะ
แม่นครับ
แต่บัดให้โตหาลอตเตอรี่ใบหนึงก็บ่มี
ถ้าบ่มีลอตเตอรี่มาขาย
เอาผู้ใดได้เลขใดก็มาเบิ่งเด้อลอตเตอรี่คุณลำไยมาเบิ่งดู
เอามันก็อยู่เพื่อนพูดแล้ว
บ่มานำบ่เจ้าตัวใดไว้เอา
คุณลำไยก็ได้นี่แหละบางหนึงเพิ่นซื้อ6061มันก็ได้อยู่นี่ล่ะ
นั่นแหล้ววันนี้เราก็สิได้คือเก่า
ได้คือเก่าแล้วคนผู้เก่าเนาะสมเป็นลูกปูอภเพนเนาะ
ถ้าบอกตรงๆนี่ย่านนั่นนั่นน่ะนะความว่า
บอกรถเนี่ย
ก็บอกปานนั่นน่ะเห็นศูนย์คือเห็นหนึ่งในคลิปก็บอกอยู่นี่ล่ะ
นี่ราคางามปันยังเลขปู
ที่ยุทธาดแล้วบ่นั่นน่ะ
แม่น
แสดงว่ามื้อนี้มาได้ยุทธาดเลยบ่บ่ได้ยุขันบ่ปู่
เฮ็ดออกบางใดนี่
นี่แหละค่ะไทสันคอน่ะ
ที่
เฮ็ดบางหนึงนี่
บ่โอ้เอามาฮอดก็ได้เลขเลยพี่น้องเอ้ยบัด
โชคดีอยู่ดอกนั่นน่ะไทสันคอแล้วพ่อปู
ลองเบิ่งบ่วัดดวงเพิ่นบ่
ลองเบิ่งแม่
เอามาดูกูสิวัดดวงงวดนี้นะเขาสิได้เงินกูบ่
เจอปูงวดนี้ขอให้ปัง
จะปังบ่ปังละ12 ล้านยังโทรมาเยอะเฮา
ๆ ปูก็ยังเอาปูยังมีน้ำจิตน้ำใจเฮ็ดเบิ่งหันก็สิเฮ็ดอีกว่าซั่น
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อนี่แหละ
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
สิวัดดวงอันพวกอัน
YouTube นี่แหม่มันสิได้เงินบ่
ว่าดวงอัน YouTube ที่คนที่มานี่จะมีโชคบ่จังซี่
ว่ามันมี4แล้วตัวนี้
นั่นนั่นนั่น
นั่นมึงอย่านั่นได้บัดนี้ละ
มันมีสี่แล้วอาจารย์
อีนางเดมือยังนิ้วมันยังที่เอาเทียนเจ็ดเหลี่ยมเด้งที่ว่ามือนั่น
แม่นค่ะปู่
ออกยังบัดนี่
57ค่ะ
กูก็ชนะแล้วมันบ่ขายให้เด็กกูบ่ได้จักบาท
ๆตนาคือเก่าติ
ป้าคืองามแต่นี่
ที่หยังคือเลี้ยงกันไล่ซ้ายแต่บานนี้
ทั้งหมด6ตัวมีหมด จัดไว้ให้คนแล้ว
ป้าให้รางวัลที่หนึ่ง
บ่รู้ไผมีบุญก็เอาของปูไป ปูบ่ว่าไผดิ
ตัวเลขเต็มถาดแล้ว
ปูชิ้นแล้วแม่
มื้อนี้วันพระใหญ่น้ำเนาะค่ะ
พระน้อย
ครับแปดคำ
อ๋อ 8ค
วันนี้ได้เห็นบรรยากาศอีกคือเก่าสดๆขันน้ำ
ดวงพวกตูเนาะ
ค่ะ
แล้วผู้ค่อยเฉลยผลอันใดให้ฟังดอก
ำปูเพิ่นจะวัดดวง
วัดดวงซุมันช่องดาราเพิ่นกัน ว่ามันสิได้เงินพอบ่เดี๋ยว
คือก่อนกับวัดคือว่าหั่นน่ะ
เอาวัดว่าหันกับเขาซ้ำโตพุ่นนี่ล่ะ
แม่นค่ะปู
ทุกคนอยู่ดีหรอค่ะ
มีดวงจะเอาบ่ได้แหม
เอาให้มันได้เด้อค่ะแอดเด้อ
ลูกสาวหลากูบ่ปากบ่ตีนบัดนี้ อันเป็นหยังก็มีเลขหลายตัวเถอะ อยากฮู้บ่ อันหนึ่งเลขปู่ อันหนึ่งเลขเงินเฮ็ด ปู่เอาเงินสตางค์แดงเฮ็ด เฮ็ดอยู่ในบาตร ปู่แล้วบาตรขึ้นห้องพระแล้ว เบิ่งเร็วๆ เด้อ เบิ่งบ่เร็วมันไปก่อนนี่มันหันแล้วเนี่ย
อู้ย คุณน่ะไปแล้วค่ะ
ครับ 0770 ว่าซั่น คุณจีวร
โทษโทษ
มาลวงเสง
077
077 พี่น้อง
ตบมือแต่ไหม
ศูนย์
ตบบ่ได้ค่ะ มือบ่ว่าง
077
ศูนย์จอๆ เนาะ ปู่เนาะ ศูนย์จอๆ คือแหวงสั่น
แต่ว่า
เอาพี่น้อง
งวดนี้ศูนย์เห็นศูนย์คือเห็นหนึ่งบ่เนาะบัดนี้
บ่ได้ว่าเด้ล่ะ
งวดนี้เดี๋ยวถ้าจับเอาคำเว้าปู่เด้อค่ะ
01 ว่าซั่น
เอ้า ศูนย์หนึ่งมาได้ไส
จาก
เอ้า คันอยากเห็น
เจ็ด
เอานั่นหนึ่งอยู่ไสนี่นั่น
77 เด้อค่ะ
นั่น
077 แล้วครับ เห็นค่าตากับตาครับ
ก็แล้วแต่สิแปลกันเอา แต่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนี่ย ชัดแล้วบ่ ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
<laughs> ผู้เดียวเขียนเบิ่ง นั่นก็คือกันเบิดเลย
ค่ะ
เอา มันสิบ่ได้รางวัลแล้วบ่ เจ้าจะเป็นหยังน่ะ
ปู่ได้ว่าสิบ่ได้รางวัลจะบ่ เศร้า เศร้าซะว่าซั่น
ได้รางวัลใหญ่แล้วก็พอเป็นหยัง อันน้อยก็ให้หมู่นั่นน่ะเป็นหยัง
077
71 มันซื้อยากคุณลำไย
ค่ะ
เจ้าซื้อ 77 นำ
บ่รู้ดอก ซื้อแล้วอย่าปากอย่าเว้า
เพิ่นอิงติ่งไว้แล้ว เพิ่นไม่อิงติ่งไว้แล้ว
เพิ่นเอาแล้ว เขาบ่เว้าเด้ล่ะซุมนี้น่ะ เขาฮู้พอแฮง
เอาบาดนี้
72 กับฟัน
เบิ่งสองตัวบาดนี้
ฟันแล้วแม่นบ่
เลขพ่อปู่งวดนี้มันตรงด้วยกัน ตรงกับถ้าตีไปก็แม่นอยู่ดอกว่าก็อันนี้ ก็พ่อปู่สิให้ออกบนสามตัว
ฟังคุณลำไยเว้าเด้อพี่น้อง เล่านั่น
เว้าเล่นซื่อๆ ดิ
คือ
บ่ให้เว้าอีหลีนี่ล่ะค่ะ
เป็นเดือนเป็นปีแล้ว
สาธุ
ปี พ.ศ. 64 นี่ฮอดสิหมด
ค่ะ
สิกลายใส่ 65 อีก
แม่นค่ะ สาธุ
เพราะว่าเราคนดวงเฮงนะครับ ป่านนี้เรา มื้อนี้มาเห็น
669969 นี่ล่ะค่ะ เลขอยู่ในนั้น
บ่แม่นว่าถ้าเฮาดวงเฮงเฮาต้องทำบุญ
หกเก้า
อันนี้เลขหก
เฮาต้องมีวาจา
96
96
ป้าคืองามแท้บาดนี้
9669
งามค่ะงามค่ะ
เอาเบิ่งครับพี่น้อง FC ครับ
077 ก็ต้องแปลนะครับ
บ่ได้แปลจักตัวครับ
96ก็บ่ได้แปลตรงตรง
งาม
เฮาเขียนเอายัง
9666ว่าซั่นพี่น้อง FC 79ว่าจ้าว่าซั่นจักพี่น้องเอ้ยเอาเลยเด้อ
บ่งามปานนี้
สายตาใครมันเนาะ
ครับ
แล้วแต่
แต่ว่าอยู่ในฐานนั่นเลขขึ้นหลายค่ะครับปู
เลขเงิน
เลขเงินห้างบ่ปู
เอาเงินในเงินสตางค์แดงกับ
ปูคือกำแล้วเนาะบัดนี้
พญาครุฑ พญาครุฑของล่อเก่า
มันบ่แม่นเล่ากำนี้
อันเดียวกันแม้เอาออกตัว
อ๋อมันสิจังบ่สับสน
เออ
ปูเอาไว้แต่ตัวมันถือกว่าซั่น
เอาไว้แต่ตัวถือ
คือมัน คือมันบ่ถือกเมียนมันหนีเลยว่าซั่นละว่า
ครับกินแล้วซุ่ม
ถ้าเบิ่งสองถาดใส่กันค่ะ
อันนี้มันเลขเงินนี่
โอ้เลขเงินสตางค์แดง
เอาเงินสตางค์แดงกับเงินเหรียญหาราชการที่เก้าเฮ็ดล่องเบิง
อืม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 
ผู้บ่ได้บางนี่ล่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องอย่าตาลาย
ป้านี่งามเนาะ
มันมีหลายถาด
ผู้ก็เฮ็ดให้เบิ่งเอาออกมาเฮ็ดมันก็ได้จังซั่น
ขาดน้ำกันเด้อพี่น้อง
ถาดทางซ้ายเมื่อนั่นเป็นเงินสตางค์ถาดขวาเมื่อนี่เป็น
บ่มีสมุดเขียนบ่ทั้งเทื่อบ่นาง
มีอยู่ค่ะปู
ให้กูได้ถามหาพุ่นบ่
อัน
แต่เก่ามึงก็ได้ให้กูโลด
ค่ะ
ค่าแต่ทาย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ปู
ถ่ายสักก่อน
ปูเพิ่นว่าปูเพิ่นถามเอาดิค่ะงวดนี้สงสัยปูจะสิให้ค่ะ
เราอยากให้หลายแล้วบ่ได้อยากเทื่อว่าซั่น
เสียงมันมี
จับจับจับเจ้า
มุมมีมุมมีมีหยัง
อันจังซี่ก็บ่น่าเกลียดนี่ล่ะนาง
สองถาดเด้อพี่น้องเอา
66
โอ้ปู
อ่า
เป็นได้หมดเป็นหกหก
เอาคันเฮาหันมันก็แม่นเด้ล่ะ
ค่ะ แม่นอีหลี
เอาลงจังซี่ล่ะไว้มันถือแล้วมันอยู่แบบนี้เอาอยู่
มันถึกแล้วว่าซั่นปูว่า
แต่ว่ามีผู้แปลอยู่แปลคือปูน6699
66999669
ก็แล้วแต่ที่แปลอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งบ่อนว่าหยังนะแต่เบิ่งดูหัวแดงสมุดมึงน่ะ
นี่ค่ะปู
ยืมเขียนดู
เอางามๆเด้อปู
เอางามทอกกระดงอยู่บ่
ค่ะ
เอางามก็งาม
เอาปูเขียนให้กับมือเด้อพี่น้องว่านะสุเทียนแล้วเราเขียนให้กับมือแต่ว่าหั่น
จัดหนักละเอียดว่าซั่น
มันมักอยู่
มาก
ปูปูให้หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
สอนลงใต้อยู่บ่สอนก็ขึ้นเทิง
ขึ้นบน
บนบน
ไม่สอนลงใต้
ขึ้นบนว่าซั่นปูว่า
เอาเบิ่งยกกระดาษปูเสลยให้แล้วบ่ต้องไปแปลกันยากดอก
แปลหยังมันเมื่อย
วงกลมให้เรียบร้อย
ตอนนี้เบิ่งดูพี่ผู้ทำไมบ่นับมือนำว่าซั่น ผู้คอมเมนต์ตอนยื่นมือไปรับเทียนปู่น่ะมือห้านิ้วคือบ่นับว่าซั่น
อ๋อ ก็แล้วแต่เฮาสิพิจารณาเด้อ
จะเป็น6575ไปซั่นแหล้วเนาะคันสิมานำโอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
คันสิเป็นนับปานนั้นทุกข์หลายโพด
ครับ
เอาเบิ่งเอาครับ
เห็นบ่ กูก็ขึ้นบ้างอยู่คือเก่าอยู่ บ่มีตาเบิ่ง
เอาตามปู่เขียนเนาะ
จ้า
962 กับ 770 69 กับ 15
ปู่ว่าคันออกอย่าฮ้องนะว่าซั่น
<laughs> บางหนึ่งนี่ บางหนึ่งมึงบ่หลาบบ่ละ
ฮ้องดีใจแล้วปู่ของสิซื้อเนาะ
บ่ว่าบ่ได้เลขออกมาขึ้นพ่อคำเว้าปู่ปั๊บ ผู้เป็นผู้ไทยนี่แหละ กูบ่ได้เป็นผู้อันออกเลขเนาะ
แม่นค่ะปู่
เลขก็ออกมาเต็มๆ นี่ล่ะ
สองสาม
ของปีใหม่ผู้อยู่ไกลก็สิได้กลับบ้านกลับช่องได้ ผู้ก็ดีใจนำทุกผู้ทุกคนล่ะ ผู้ซื้อได้นั่น
ค่ะ
เอาแล้วพี่น้องสิได้โชคดีใช้ปีใหม่หรือตัวเนาะ วันที่ 1 เนาะ
วันที่ 1
1 ธันวาแล้ว
1 ธันวาก็ใกล้จะผ่านปีแล้ว
สิได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับบ้านเนาะค่ะปู่
ถูกต้อง ไปจับไปหาลอตเตอรี่กันเด้อ ไม่ได้ชวนใครเล่นเด้อ เลขเบอร์เนี่ย แค่ให้ไปเสี่ยงดวงตัวเองดู ถ้าคนไหนมีบุญก็เอาไป หามามันก็บ่ทันได้ขาดดอก
มันอยู่ที่โชควาสนาเนาะปู่เนาะ
ขึ้นอยู่นำบุญแล้วก็วาสนาเฮานำนั่นล่ะ
ครับผม
ชาติที่แล้วเฮาเฮ็ดบุญหลายบุญหน่อย เป็นคือปู่เว้าเบิดนั่นแหละ ผู้ลางคนทำบุญในอดีตชาติ เมื่อกลับมาเกิดใหม่ก็ทุกข์คือหัวเหียดนี่ บัดมีเงินอยู่ 200-300 ไปซื้อเลขถืกรางวัลที่ 1 ซ้ำ นี่มันก็เป็นการประเดิน
ครับ
ปู่ฝันน่ะ มีผู้ชาย ผู้หญิง
ค่ะ
แล้วเขามาหาปู่ เขาว่าเขามากราบปั๊บปั๊บเขาก็ไปโลด ผู้ชายกับผู้หญิงนี่บ่ทันได้เฒ่าดอก เขามานำกันสองคน อันลูกหลานมากราบเด้อปู่ แล้วเขาก็หายวับไปโลด เขาก็ว่าซั่น
สองคนติปู่
ผู้ชายกับผู้หญิง
เอามาทั้งเบิด เขามานำกันสองคน
เอาก็มา 254 กันตัวนี้ ก็สิเป็น 254 ไปจั่งซั่นบ่ปู่
มาจั่งซั่น
ตามความฝันปู่
ผู้ชายกับผู้หญิงเด้ปู่
ปู่บ่ตีคือพวกโตเด้ล่ะ ปู่ก็ถือว่า แต่เก่ามันต้องอยู่แหม
โอ้ คันจั่งซั่นมันสิอยู่แล้ว
คันเลขว่า คันว่าสองมี มันมีแน่นอนล่ะ สองหยังเท่านั้นล่ะ
เลขสองมีแน่นอน ปู่ว่า
สองนี่ซ้ำผูกไว้แล้วครับ ท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าให้พ่อปู่เห็นเลขแม่ญิงกับผู้ชายมานำกัน เลขออก 26 ทุกครั้ง นี่พอเว้านิทาน บ่เรื่องนิทาน แต่มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นหยัง เพราะว่าปู่เคยฝันจั่งซี้มาย่ำใดนี่ นิมิตมีผู้ชายแม่ญิงคู่นี่มาย่ำใด
ออก
เลขออก 26 หรือ 62 โลด
โอ้
ทุกครั้ง พอได้จับจุดสุมายังอีกงวดนี่ ห่วยห่วยห่วย ก็เลยมาพิสูจน์เอาเงินเฮ็ดก็แล้วมาได้ตรงกับที่นิมิต
ค่ะ
อ้าว ก็ส่งที่ได้เงินอยู่ดอก ปู่ก็เลยว่ามึงมักแหม <laughs> ถืกแล้วล่ะ ปู่ก็บ่บอกหยังอีก บอกได้ว่าถืกแล้ว
อยู่ในนี่ถืก
คือสิเป๊ะคือบางหนึ่งอยู่ที่นาง คันเป๊ะคือบางหนึ่งนี่โตไผโตมันเด้อ อ้าว เอฟซีทุกท่าน
ครับ
ด้วยสุขังพลัง พวกลูกๆหลานๆทุกคนที่ปรารถนาอะไรก็ให้สมหวังทุกอย่าง พรพ่อปู่ขาวผมยาวจงเป็นจริง ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป เจริญพร
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชม นี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปู่ขาวผมยาวนะคะ ปู่เพิ่นกะได้เขียนให้หกโตเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม 962 770 นะคะ ปู่เพิ่นจับเอาน้ำตาเทียนที่ทำจากสตางค์แดงนะคะ และเลขปู่นะคะ ที่ทำขันน้ำมนต์เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็จับมาเขียนใส่กันให้หกตัวก็บ่แน่นะคะท่านผู้ชม อาจจะเป็นรางวัลที่ 1 ถึง 5 เนาะค่ะ 1 ใน 5 อาจจะเป็น 962 770 ก็ได้นะคะ ส่วนตัวเลขนะคะ เลขที่ปู่ทำจากสตางค์แดงนะคะ 962 สองตัว 15 นะคะ แอดก็จับแยกให้นะคะ 96 62 92 เนาะค่ะ และเลขปู่ที่เฮ็ดจากขันน้ำมนต์นะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะค่ะ 8 ค่ำ ปู่เพิ่นกะได้ 077 นะคะ สองตัว 69 นะคะ แอดก็จับแยกให้ได้ 07 77 นะคะ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 ธันวาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ